สวัสดีครับ พบกับช่อง NVz Channel ครับ วันนี้รีวิวแกะกล่องกันเช่นเคยนะครับ สินค้าที่เราซื้อมาจากออนไลน์ มาส่งถึงแล้ว เพราะว่ามันจะระบายน้ำตรงนี้เนาะให้มันแห้ง แต่ถ้าเราจะเก็บไว้นานๆนะครับ เราก็ต้องเอามาใส่กระป๋องแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะปิดสนิทกว่านะครับ แต่ฝานี่ก็ค่อนข้างสนิทนะครับ ดึงยากมากเห็นไหมครับ เนี่ย อันเนี้ยผมว่าอันนี้เอาไว้เก็บนานๆนะครับ ก็ใส่ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทกันนะครับ ใส่แมกกาซีน อันนี้แมกกาซีนของตัว kriss vector นะครับ ผมมีทำคลิปวิดีโอไว้ลองเลื่อนไปดูนะครับ สวยมากอันนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครมีเจลกระบอกแรกก็ต้องกระบอกนี้ครับ แค่kriss vector มันก็หาซื้อยากแล้วเนาะ แต่นี่ปืนเจลยิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับ ยังไงรีบซื้อนะครับ ก่อนของจะหมดเนาะ นี่ ดังนั้นเนี่ยไหมครับ มันใส่ง่ายมากนะครับ เพราะปกตินี้ผมจะใส่อย่างนี้ไง แล้วก็เอาเทอย่างนี้เอา มันก็จะร่วงเนาะ แต่ตอนนี้ถ้าเราใส่แบบขวดนะมันง่ายนะครับ อย่างขวดใหญ่ๆแบบนี้อ่ะ เราก็แค่เปิดฝา นี่ แล้วก็อย่างนี้ครับ แบบนี้เลย เนี่ยมันสะดวกมากๆเลยนะครับ ยังไงก็แนะนำให้ยังไงก็ต้องมีเนาะ มันไม่แพงนะครับ 20 กว่าบาทก็ซื้อได้แล้วนะครับ มีโค้ดส่วนลดอีกต่างหากเนาะโอเค ก็เดี๋ยววัดให้ดูก่อนนะครับ ว่าขนาดแต่ละอันนะมันประมาณกี่เซนนะครับ จะได้ตัดสินใจซื้อกันได้ถูกเนาะ ก็เนี่ยมันจับง่ายๆอย่างเงี้ยประมาณเนี่ยกำมือเนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ขนาดแบบพอดีนะครับ อย่างเนี้ยโอเค แต่ถ้าใครแบบว่าเล่นเยอะๆนี่ก็ต้องไซส์นี้เลยนะครับ ไซส์ขวดกินน้ำเนี่ยนะครับ แต่อันนี้คือแบบว่าโคตรเจ๋งอะเวลามันเปียกๆน้ำอยู่นะครับ เราแช่เนาะ เราก็สามารถบีบให้น้ำมันออกมาได้เนาะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ผมซื้อมาทุกแบบเลยนะครับ จะได้มาเลือกกันนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ขวดนี้เนาะขนาดเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 13 เซนนะครับ ถ้าระยะนี้เนาะ เนี่ยระยะนี้ แต่ถ้าฝาด้วยนะครับ ก็ 7 6 ครึ่งนะครับ งั้นถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณ 9 ครึ่งนะครับ นี่ประมาณ 9 ครึ่งนะครับ แล้วขวดเล็กๆ กระป๋องเล็กๆ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววัดให้ดูก่อน ความกว้างประมาณ 6 เซนนะครับ ความสูงทั้งหมดก็ประมาณสัก 14 เซนนะครับ ประมาณนี้นะ 14 กับประมาณ 6-7 เซนนะครับ